ดีค่ะป้าๆน้าๆทุกท่านหนูนาสวีเดนแฟนเพจ อันแฟนคลับแฟนเพจว่าแม่ยายณีมาสวีเดนคือบ่ได้กินตำบักกอจักเที่ยว่าซั่นเมื่อวานไปหาบักกออยู่เล็กสันอยู่ในเมืองเล็กสันนะคะมันจะเป็น เมืองเล็กสันอยู่บัวอยู่แม่หนูนาอยู่ เล็กสัน ดอลลานาดอลลานา ดอลลานาอันนี้ก็อยู่เล็กสันนะคะ ก็สิขึ้นไปทางบัวเล็งอะบัวเล็งอะไปทางพี่ก็พูดง่ายๆก็เหมือนกับข่อยไปโคกข่อยสิอยู่ขอนแก่นข่อยสิไปทางภูเวียงซุ้มแพประมาณนั้นนะ เออคือจังข่อยอยู่ขอนแก่นตอนเนี้ยมันนี่ข่อยสิสะเดิดสะเดือไปทางภูเวียง ไปทางซุ้มแพ จังซี่แหม่นึกภาพออกเนาะ ขับรถก็ไกลอยู่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นละเบิ่ง คิดเอาจั่งซี้ซะจากขอนแก่นไปซื้อบักกอซุ้มแพ แต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่ มันค่อนข้างที่จะแบบถ้าบ่มีก็คือบ่มีหายากเลยเด้ค่ะ เพราะคนไทยแต่ละที่อ่ะมันโอ้โทษทีค่ะ คนไทยแต่ละที่ขอโทษบ่ได้ใส่มันนะคะคือคนไทยแต่ละที่แต่ละหม่องเนี่ยกับเพิ่นก็สิบ่ได้อยู่ แต่ละจังหวัดก็บ่ได้อยู่หลายบัดนี้อาหารไทยบางอย่างก็คือเข้ามาแล้วก็มีเท่านี้ก็คือเท่านี้ ปริมาณคนไทยไม่เยอะของไทยก็จะไม่เยอะ ประมาณนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวสิไปหาบักกอเบิ่งก่อนเด้อว่าสิได้บักกอบ่ค่ะมื้อนี้ อากาศ 8 องศา ตอนนี้ประมาณ 10 11 โมง เช้าสวีเดน Temperature 8 like 8 like that temperature
Yeah, maximum right now.
Standard เลยค่ะ ตอนนี้8 8 9 องศาช่วงเช้าๆประมาณ 8 องศาเนี่ย สายๆมาจักหน่อยก็สิบ่เกินนี่ดอก 10 องศาหนาวเย็นๆหนาวมือหนาวเนี่ยค่ะ มันจะหนาวตามฝ่ามือตามเย็นมือแต่ตรงนี้ก็พอโอเคได้อยู่ แต่มือเนี่ยมันจะหนาวมากเนี่ยแม่หนูนาให้ดูฝั่งตรงนู้น ก็อยู่บ้านนอกนั่นแหละพี่น้อง เนี่ยตู้ข่อยบ้านปู่กับย่าข่อยเนี่ยถือว่าอยู่บ้านนอกนะ แต่บ้านนอกฝรั่งเป็นแบบใด เดี๋ยวแม่หนูนาถ่ายให้เห็นข้างๆเบิ่งเด้อ พวกเจ้าเบิ่งไปนำพวกเจ้าก็ใส่จินตนาการ บวกผสมผสานกันไปนะจ๊ะ <laughs> อย่าไปถ่ายบ้านข้างๆเขาเจ้าหลายเดี๋ยวเขาเจ้าสิด่าคอเอาล่ะแม่ยายนี้ว่าซั่นเออซี้ไปหยังฟังพุ่นซี้ไป อันให้เห็นว่าเนี่ยนะ บ้านมันบ้าน ก็สิมี มันสิเป็นบ้านเก็บของมันสิเป็น หลัง หลังแยกออกมาก็คือที่เก็บข้าวเก็บของ หรือว่าเป็นโรงรถประมาณนี้ล่ะ เล็กสันนี่อีหยังอีหยังที่เป็นเอกลักษณ์ว่าติค่ะก็เลี้ยงม้า มีม้า ยามมื้อแลงก็ขี่ม้าเข้าบ้านตกโปกตกโปกตกโปกปั่นคือจั่งเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนั่นล่ะ แถวนี้ นะที่แม่หนูนาเห็นน่ะยามมื้อแลงเขาเจ้าสิ ขี่ม้า เข้าบ้านเขาเจ้าแล้วก็เลี้ยงแกะ แล้วก็เลี้ยงวัวนมนั่นแหมค่ะ เออ นี่ข้างๆทางแม่หนูนาถ่ายให้เบิ่งอันนี้คือบ้านต่างจังหวัดบ้านนอกของเขาเจ้าเด้อค่ะ เบิ่งเอาติละระหว่างทาง ต่างจังหวัดบ้านเขาเจ้าสิประมาณนี้เด้อค่ะ บ้านก็สิอยู่กับทงไร่ทงนา อยู่กับฮั้วกับสวนคือจั่งบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ <laughs> เบิ่งไปแล้วก็คือแถวขอนแก่นบ้านเฮาแหละอยู่กับไร่กับนาทำปลูกผักปลูกข้าวปลูกสวนนั่นแหม ระหว่างทางสิไปซื้อบักกอ จะแม่นหากินยากบักกอ หากินยากบ่ล่ะพวกเจ้าก็เบิ่งติล่ะพุ่นน่ะ อันข่อยเปรียบเสมือนให้เบิ่งเด้อตั้งแต่ขอนแก่นอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะเอาอยู่หม้องสนามบินนี่ล่ะสนามบินขอนแก่นนี่ เอาต้นสนามบินขอนแก่นขับรถจวดจวดจวดไปตีเอาไปซะ แถวแถวข้ามภูเวียงมาซุ้มแพพี่ละส่วนสิได้บักกอ ระหว่างทางก็เบิ่งถนนหนทางเบิ่งบ้านเขาเจ้าไปเนาะค่ะเนี่ยบ้านนี่ไม้เขาเจ้าไม้แบบนี้ก็มีเอาไว้ขายแหมไม้เป็นโดนฟืนโดนไฟเนี่ยแหมค่ะเฮาก็ซื้อเอาเข้าบ้านเข้าซองเฮาเก็บตุนไว้เอาไว้ดัง ไฟยามหน้าหนาวแม่นบ่ล่ะในบ้านบางหลังเขาเจ้าก็มีเตาผิงน่ะแหมนี่เลย อันป้าๆน้าๆพี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับแฟนเพจพวกเจ้าอย่าเวียนหัวปวดหัวเด้อข่อยถ่ายอยู่เทิงรถนั่นแหมข่อยก็อยากให้พวกเจ้าเห็นภาพข้างๆข้างๆเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดบ้านเขาเจ้านั่นแหมค่ะ ก็เป็นเดินบ้านคือจั่งบ้านเฮานั่นล่ะ แต่ว่าหลังคาหรือว่าต้นเรือนหรือว่าบ้านเขาถนนหนทางมันก็บ่คือของเฮานั่นแหมพวกเจ้าก็ใช้จินตนาการเอาเด้อจินตนาการโอ้มันก็จะเหมือนบ้านฉันนี่แหละว่าเพียงแต่แตกต่างจากสีสันต้นไม้รั้วบ้านสถานที่ หน้าตาผู้คนการเป็นอยู่ของเขา แต่จริงๆแล้วเฮากับฝรั่งก็คือกันนั่นล่ะค่ะ ขี้ดินก็ขี้ดินอันเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่าต้นไม้บ้านเขาก็บ่คือของเฮา ความที่เป็นระบงระเบียบในบ้านเขาก็ถือว่าสุดยอดขยงขยะอิหยังก็สะอาด ต้นไม้เป็นฮั้วเป็นสวนนี่บ่เขาเจ้าก็สิตัดเป็นดีอมปอมแปมอันนี้คือต่างจังหวัดเด้ค่ะบ้านต่างจังหวัดนี่ นี่คือต่างจังหวัดบ้านนอกเลยนี่ คือวัฒนธรรมเขานะความสะอาดเขาบ่ว่าจะเป็นต้นไม้ขยะ ไปสนอกไปรษณีย์มันสิเป็นกิจจลักษณะหม้องเก็บขยะก็เป็นหม้องไผหม้องมันหม้องเปียกหม้อง บ่เปียกหม้องอาหารหม้องกระป๋องอันใดขายรีไซเคิลนี่ล่ะมันเฮ็ดให้เฮามาอยู่แล้วมันเฮ็ดให้เฮาซึมซับ ก็ถือว่าดีอยู่จ้ะ <laughs> อันข่อยหนาวแหน่จักหน่อยเด้อข่อยมาซื้อ อันผักตอนนี้ข่อยกำลังพากย์เสียงอยู่ในรถนี่ ใกล้สิฮอดร้านไทยแล้วล่ะเอ้า ระหว่างพากย์เสียงไปก็อยู่ข้างนอกดิ ใกล้จะถึงร้านไทยแล้วล่ะค่ะแป๊บหนึ่งพี่น้อง ขับรถก็ชั่วโมงกว่าๆพุ่นน่ะ ประเทศไทยเฮาน่าอยู่ที่สุด เพราะประเทศไทยเฮาต่อให้มันร้อนก็ตาม แต่ว่าการตัดสินใจของคนน่ะ การตัดสินใจของคนที่จะออกไปข้างนอกเนี่ย ยังกล้าตัดสินใจที่จะออกไปข้างนอกไปกินข้าว แต่ก็ยังมีพัดลม มีห้องแอร์ แต่ว่าเมืองนอก พื้นที่จำกัดหมายถึง ถ้ามันหนาวแม่นบ่ มันจำกัดเฮาไว้ ถ้าหนาว มันเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าไม่อยากออกไปข้างนอก ไม่อยากออกไปข้างนอกนี่ จำกัดไว้เลยเด้ จำกัดนี่หมายถึงว่าเฮาจำกัดเจ้าของหนาว กูไม่ออกไปข้างนอก ถ้าออกไปข้างนอกหนาวกว่าเก่า หนาวใส่เสื้อ อูยุอาญะ มันก็เลยเกิดอารมณ์ทางใจของเฮาน่ะ หนึ่ง ไม่กระตือรือร้นอยากแต่งตัว สอง ไปจั่งใดก็ได้อุยุอาญะตากหิมะไป คือฟ้าวไปฟ้าวกลับ แล้วก็ถ้าขี้คร้านอีหลี กูบ่ไปเลย กูขี้คร้าน กูอยู่แต่บ้านกูนี่แหละ แล้วก็ซื้ออาหาร แม่นบ่ล่ะ ซื้ออาหารใส่ซื้อตุนไว้ อาหารก็เป็นอาหารพวกอาหารแช่แข็ง อาหารแช่แข็งซื้อตู้ซื้อตุนไว้ เพราะว่าขี้คร้านออกมาข้างนอกบ่อยๆ เห็นบ่คะ ระหว่างทางที่เฮาจะตัดสินใจออกไปข้างนอก ถ้าถามว่าเมืองนอกตัดสินใจยากกว่าเมืองไทยบ่ เป็นแม่หนูนา แม่หนูนาว่าใช่ เฮ็ดให้เฮาบ่กระตือรือร้นนำ อากาศก็พาไป บ่มีอารมณ์จะออกไป บ้านเฮามันแดดร้อนแม่นบ่ ขับรถออกไปซื้ออาหารการกิน มีหลากหลาย ฝรั่งก็มี ไทยก็มี ง่ายมาก จะนั่ง จะเข้าไปตากแอร์บนห้างก็สบาย ครึกครื้น มีอาหารทุกอย่าง อยู่เมืองนอกมันไม่ได้มีอะไรครึกครื้นเด้ บ่มีหยังน่าสนใจ อินเทอเรสติ้งอะไรมากมายนะ ถ้าพูดถึงว่าชีวิตแบบพวกเฮาเจ้าข่อยนี่มาอยู่เนี่ย ที่แม่หนูนา ตามที่เป็นแม่หนู ส่วนตัวแม่หนูนานะ แต่ว่าแม่หนูนาอยู่ได้ทั้งสองประเทศ มันปรับตัวไปได้แล้ว แต่แค่มาเล่าสู่กันฟังว่าทำไมเราชอบเมืองไทยมากกว่านะคะ ดูบรรยากาศข้างนอกติล่ะ อุยุอาญะบ่ล่ะ ถนนหนทางอุปสรรคมันเยอะจังเนาะ สุจะได้กินตำบักกอจักหน่วยสองหน่วยนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น โอ้ย อุปสรรคปานใดผู้ข้าก็สิไปเอาบักกอมากิน ก็มันหายากหาซาตายแกกมันซะเนาะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันไปนำเด้อพี่น้อง ฮอดร้านไทยแล้วกัน หน่อยไทยบูติก เดี๋ยวเข้าไปข้างในจักโบกสองโบกว่ามันสิมีอีหยังก่อนเนาะ เดี๋ยวข้อยไปต่อคลิปต่อไปให้พวกเจ้าเด้อ ข้อยขออนุญาตเข้าไปซื้อผักจักโบกสองโบกกับผัวข้อยก่อน ร้านพี่หน่อยไทยบูติก ไทยบูติกกับร้านไทย